จังหวัดลพบุรี จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันปิยมหาราช เวลา สิบนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่พระนารายณ์ราชนิเวศน์ อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายปรัชญาเปปะตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันปิยมหาราช โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ พร้อมด้วยจิตอาสาพระราชทาน ทหารจิตอาสา เข้าร่วมกิจกรรมกว่า สี่ร้อย คน ซึ่งได้ร่วมการปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณภายในและบริเวณโดยรอบพระนารายณ์ราชนิเวศน์ เพื่อเป็นการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และสร้างจิตสำนึกในการดูแลบำรุงรักษา ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญโบราณสถานสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลพบุรี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือพระพุทธเจ้าหลวง เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ ห้า แห่งราชวงศ์จักรี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันอังคารเดือนสิบแรมสามค่ำปีฉลู ตรงกับวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก เป็นพระราชโอรสองค์ที่ เก้า ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และเป็นที่หนึ่งในสมเด็จพระเทพศิรินทรามาตย์เสวยราชสมบัติเมื่อวันพฤหัสบดีเดือน สิบเอ็ด ขึ้น สิบห้า ค่ำปีมะโรง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด รวมสิริดำรงราชสมบัติ สี่สิบสอง ปี เสด็จสวรรคตเมื่อวันเสาร์เดือน สิบเอ็ด แรม สี่ ค่ำปีจอ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ด้วยโรคพระวักกะ รวมพระชนมพรรษา ห้าสิบแปด พรรษา พระองค์ทรงปกครองอาณาประชาราษฎร์ให้ร่มเย็นเป็นสุข ทรงโปรดเสด็จประพาสต้น เพื่อให้ได้ทรงทราบถึงความเป็นอยู่ที่แท้จริงของราษฎร ทรงสนพระทัยในวิชาความรู้ และวิทยาการแขนงต่างๆ อย่างกว้างขวาง และนำมาใช้บริหารประเทศให้เจริญรุดหน้าอย่างรวดเร็ว พระองค์จึงได้รับถวายพระราชมัญญานามว่า สมเด็จพระปิยมหาราช และมีความหมายว่าพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของประชาชน